ผมแนะนำนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เบอร์ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม เอ เอ็น เอ ที เจ็ดสี่เจ็ดสี่ นะ แอดเข้ามาคุยกันไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ แต่ถ้าซื้อ isuzu จะดีมากๆเลยนะครับ จะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ โอเค
เดี๋ยวผมจะนำรถ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะฮะ เป็นตู้สองบานขนาดความสูงแบบพิเศษเลยนะฮะ ไปส่งลูกค้า ก่อนที่จะไปส่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่ารถคันนี้ทำการติดตั้งอะไรไปบ้าง ทำแน่นอนครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของล้อกระทะผ่าพร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง คันนี้เป็นตู้แบบพิเศษนะ ความสูงของตู้เนี่ยอยู่ประมาณสองเมตรสามสิบเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดแล้วและจะรีวิวให้ดูนะฮะ
สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากช่องนัท isuzu นะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการนำรถคันนี้นะฮะไปส่งลูกค้านะฮะคันนี้นะเป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลานะฮะทำการติดตั้งตู้เป็นตู้ขนาดไซส์ใหญ่สุดเลย ความสูงของตู้นะฮะสูงนอกอยู่ที่สองเมตรสามสิบ ผมจะทำการวัดจากตรงนี้นะเส้นนี้เลย ไปจนถึงด้านบนนะครับสองเมตรสามสิบ ความยาวของคันนี้นะยาวอยู่ที่สามเมตรสี่สิบยาวในอยู่ที่สามเมตรสามสิบต่อชัดซีนะ ความกว้างกว้างอยู่ที่สองเมตรนะฮะ กว้างในอยู่ที่เมตรเก้าสิบ ทำการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ลูกค้าทำการสั่งล้อกระทะผ่าพร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง แบบนี้เลย ทำให้รถแลดูบึกบึนแล้วก็ฐานล้อกว้างขึ้นนะ ยางแบบนี้กระทะแบบนี้ลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะ หากใครอยากจะสั่งกับเซลนัทแล้วติดตั้งไปใช้งานได้เลยอันเนี้ย เพิ่มเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมหักเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้ว่าลูกค้าต้องการนำรถ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ แบบนี้พร้อมติดตั้งตู้ไซส์เบิ่มๆแบบนี้เลยอ่ะ เอาไปบรรทุกสินค้าประเภทอะไรต้องการน้ำหนักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคันนี้ให้ละเอียดเลยนะครับ หากใครชอบรถแบบนี้นะฮะมีความประสงค์ที่อยากจะได้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทจากช่องนัท isuzu ผมโดยตรงเลย ผมรับสายโดยตรงเลยนะครับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ เอ เอ็น เอ ที เจ็ดสี่เจ็ดสี่ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับเผื่อลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับกำลังสนใจสามารถตัดสินใจทำเรื่องจองกับเซลนัทได้เลยนะ ไปดูรายละเอียดรถกันนะครับ ก่อนที่จะรับจองหรือก่อนที่จะโทรหาผมนะฮะไปดูกันเลยครับ ดูด้านหน้าก่อนนะ นี่เป็น เอ็น แอล อาร์ โฉมใหม่นะโฉมใหม่ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วไฟหรี่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะ เป็นไฟรูปตัว L แบบนี้ อันนี้เรารู้กันแล้วนะ อันนี้ทำการติดตั้งในส่วนของฟิล์มบานหน้าเต็ม สี่สิบ บานข้าง หกสิบ นะ เป็นฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับ ทำการติดตั้ง ผมติดตั้งล้อกระทะผ่าพร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง ให้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินนะประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาททำให้รถคันนี้แล้วดูฐานล้อกว้างขึ้นเห็นไหมว่าล้อหน้าไม่ผุบเลยพอดีกับซุ้มล้อเลย เป๊ะเลยสวยเลยรถและดูสวยงามแล้วก็ขับขี่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าใช้ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง เพิ่มความนุ่มนวลการเกาะถนนนะ ตู้เป็นตู้อลูมิเนียมนะ เนี่ยตู้อลูมิเนียมพร้อมในส่วนของเอ่อรางรางน้ำฝนด้านบนนะฮะมีรางน้ำฝนด้วย ขนาดความสูงของตู้ผมบอกไปแล้วนะฮะสองเมตรสามสิบ หลายหลายท่านนะครับถามว่าจากพื้นล้อเลยเนี่ยจากพื้นตรงล้อเลยนะฮะไปจนถึง ด้านบนเนี่ยความสูงประมาณเท่าไหร่ความสูงประมาณสามเมตรสามเมตรหนึ่งนะฮะคันนี้ ประมาณสามเมตรหนึ่ง หากใครขับก็ต้องกะระยะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความสูงของตู้เนี่ยสองเมตรสามสิบนะ แล้วก็ส่วนของฐานล้อถ้าเราวัดจากฐานล้อตรงนี้เลยขึ้นไปจนสุดขอบบนนี่เลยความกว้างของตู้นะ นี่ความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่สองเมตรพอดีเลยแหละ กว้างสองเมตร กว้างในเมตรเก้าสิบนะเพราะว่ามันมีความหนาของพื้นก็เป็นพื้นเนี่ยเป็นพื้นเหล็กแล้วก็พ่นด้วยสี สีเงินเงิน กันสนิมแบบนี้ครับ เป็นพื้นเหล็กแบบสามมิลนะฮะพร้อมกับ ตัวยึดเนี่ยยึดสินค้าทั้งหมดหกจุดนะครับ คราวนี้มีความพิเศษ เหมือนเดิมซื้อกันนัดสามารถขอเพิ่มได้นี่ลูกค้าสามารถขอผมได้เลยถ้าใครอยากจะใช้งานแบบนี้ก็จัดให้เลยนะครับพัดลมดูดอากาศนะบังคับ control จากห้องผู้โดยสารเลย กรณีเราบรรทุกสินค้าอย่างเช่นลูกค้ารายนี้ขนพวกไข่พวกขนมปังพวกอาหารสด แน่นอนครับถ้าเราไม่มีตัวดูดอากาศอาจจะมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้นะครับลูกค้าก็เลยขอในส่วนของพัดลมดูดอากาศนะทางเราก็จัดให้เลยแล้วก็มีในส่วนของอ่าชั้นวางแบบนี้เลย นะ ชั้นวางวางไข่ลูกค้าต้องการวางไข่แต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นพวกขนมปังนะเน้นตู้ ตู้กว้างๆตู้ใหญ่ๆจุได้เยอะๆประมาณสองตันก็เพียงพอแต่ทำแบบนี้เลยเนี่ยบรรทุกได้รวมล้อกระทะผ่าแบบนี้เลยนะ คันนี้บรรทุกได้สามตันผมว่าเอาอยู่ครับแต่ว่าเอาชัวร์นะประมาณสองตันห้านะฮะได้แน่ๆนะครับหากใครบรรทุกประมาณสองตันห้าต้องการตู้แบบหนาๆต้องการตู้แบบใหญ่ๆบิ๊กๆความยาวความกว้างเยอะๆฮะ แนะนำเป็นแบบนี้นะ สูงสองเมตรสามกว้างสองเมตร แล้วก็ยาวสามเมตรสี่เน้นปริมาณข้างในเยอะๆแบบนี้เลยแต่ว่าไม่เน้นน้ำหนักการบรรทุกนะเน้นการบรรทุกสินค้าทีละมากๆครับต้องเป็นแบบนี้เลย ขับขี่สบายนะครับ แบบนี้ขับขี่สบายเลยไม่ต้องเสริมอะไรทั้งสิ้นนะครับเปลี่ยนแค่ล้อยางกระทะผ่าเท่านั้น ส่วนของแถมที่ผมจะให้นะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานดีกว่ามีฟิล์มเซรามิกแล้วมีกล้องกล้องเนี่ยเป็นกล้องที่บันทึกหน้าได้แล้วก็เป็นกล้องถอยหลังให้นะเข้าเกียร์ถอยหลังเป็นตู้ทึบเราสามารถมองผ่านกล้องได้เลย ส่วนใครจะอัปเกรดเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เป็นหน้าจอ ซี ดี เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนต้องเพิ่มตังค์นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูในช่องนัด isuzu นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ยอดกด Subscribe นี่น้อยมากเลยนะครับยังไงขอกำลังใจสำหรับทุกคนที่แวะเข้ามาดูหรือเคยดูแล้วนะเห็นคลิปเซลนัดอยู่บ่อยๆก็ฝากกดนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับเป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ หากใครสนใจจะนำ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ไปติดตั้งตู้ไม่ว่าจะเป็นตู้สองบานสามบานสี่บานหกบานหรือไปทำคอกคอกเตี้ยคอกสูงอะไรก็แล้วแต่ สามารถนำ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ไปทำได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาบรรทุกสินค้าแบบเดิมๆแบบนี้เลยสองตันครึ่งได้แน่ๆหรือท่านจะต้องการอัปเกรดชุดช่วงล่างให้เป็นห้าตันคันนี้ก็จัดให้ท่านได้โดยใช้ป้ายทะเบียนป้ายเขียวไม่ติดเวลาได้นะฮะคันนี้นะรายละเอียดการซื้อการผ่อนนะครับราคาต่างๆนะผมแนะนำนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เบอร์ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม เอ เอ็น เอ ที เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะแอดเข้ามาคุยกันไม่ซื้อไม่เป็นไรนะไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ถ้าซื้อ isuzu จะดีมากๆเลยนะครับจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะวันนี้ผมนัด isuzu เดี๋ยวจะนำรถคันนี้นะไปส่งลูกค้าเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ